การดำเนินโครงการของโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ เพื่อพัฒนาสู่สถานศึกษาต้นแบบ และสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัย ตามที่สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ มีแนวทางการดำเนินโครงการดังนี้ โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ ได้มีการออกแบบนวัตกรรมรหัสลับนำโชค Lucky Code เป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่นวัตกรรม โดยมีการประชุมครู ประชุมผู้ปกครอง เพื่อสร้างความตระหนักถึงความจำเป็นในการสร้างจิตสำนึก ภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัย กำหนดเวลาในการปฏิบัติกิจกรรม ทั้งผู้บริหารกับครู ครูกับนักเรียน และครูกับผู้ปกครอง กำหนดขอบข่ายความรู้และจัดทำหลักสูตร ตลอดจนคู่มือในการจัดกิจกรรม ทดลองใช้นวัตกรรมรหัสลับนำโชค Lucky Code ตามหลักสูตรแล้วนำมาปรับปรุงทั้งระยะเวลา และเนื้อหาให้เหมาะสมกับบริบทตามสภาพจริง 2. การดำเนินงานตามกิจกรรม จัดกิจกรรมตามรูปแบบวงจร PDCA ดังนี้ 2.1 การวางแผนหรือ plan มีการวางแผนการดำเนินงาน การออกแบบกิจกรรม ระยะเวลา ทุกสัปดาห์จะบูรณาการเข้ากับกิจกรรมหลักประจำวันทั้ง 6 กิจกรรม 2.2 ปฏิบัติตามแผนหรือดู ดำเนินกิจกรรมตามหลักสูตร มีการศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 กำหนดระยะเวลาของแต่ละกิจกรรมไม่เกิน 10-15 นาที 2.3 ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผนหรือเช็ค เด็กอภิปรายร่วมกันเกี่ยวกับการเล่นเกม วางแผนรูปแบบการสร้างสื่อในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป 2.4 ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างต่อเนื่องหรือ Act ครูชมเชยเด็กที่ปฏิบัติกิจกรรมเสร็จตามเวลาและถูกต้อง และให้กำลังใจเด็กที่ยังต้องแก้ไขพร้อมทั้งให้คำแนะนำเพิ่มเติม 3. ประสิทธิภาพของการดำเนินโครงการ เด็กๆมีทักษะในการคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล มีทักษะเชิงคณิตศาสตร์ ทักษะการตัดสินใจ นวัตกรรมรหัสลับนำโชคหรือ Lucky Code เป็นเกมที่ช่วยให้เด็กๆได้ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ เช่นการนับ สอนให้เด็กๆได้รู้จักกฎกติกา เสริมสร้างพฤติกรรมที่พึงประสงค์ รู้แพ้รู้ชนะ เล่นตามลำดับตามคิว โดยครูเป็นผู้สังเกตและจดบันทึก 4. การใช้ทรัพยากร การจัดประสบการณ์เด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ สื่อที่ใช้จะมีทั้งสื่อออนไลน์ ใบงาน เกมการศึกษา มีทั้งการฝึกทำงานเดี่ยวและทำเป็นกลุ่ม เพื่อช่วยกระตุ้นความสนใจของเด็ก นอกจากนี้เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติเองตามความสามารถ ตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล 5. ผลการดำเนินโครงการ ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ เด็กปฐมวัย พ่อแม่ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกนอกห้องเรียน หรือนอกสถานศึกษา เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสถานศึกษาและชุมชน ในการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวก ผลสัมฤทธิ์ของงาน เด็กๆมีทักษะการคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล มีทักษะเชิงคณิตศาสตร์ ทักษะการตัดสินใจ นอกจากนี้ เด็กๆได้ฝึกฝนทักษะคณิตศาสตร์ ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 6. ประโยชน์ที่ได้รับ นวัตกรรมรหัสลับนำโชคหรือ Lucky Code นอกจากใช้สอนได้ตรงตามเนื้อหาและจุดประสงค์แล้ว ยังจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนของครู และสามารถยกระดับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นการนำสื่อการจัดประสบการณ์มากระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจ สนุกสนานไม่เบื่อหน่าย เกิดความกระตือรือร้นที่จะค้นคว้าหาคำตอบด้วยตนเอง 7. ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ทั้งทางด้านงบประมาณในการดำเนินโครงการ ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน และความร่วมมือจากชุมชนและผู้ปกครองเป็นอย่างดี 8. การเผยแพร่ผลงานของโครงการ มีการลงพื้นที่ชุมชนในเขตบริการของโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ เพื่อนำเสนอนวัตกรรม มีการนำเสนอผลงานให้กับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ มีการเผยแพร่นวัตกรรมผ่านช่องทางเว็บไซต์ของโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ เผยแพร่ผ่าน YouTube ไลน์กรุ๊ปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1และไลน์กรุ๊ปห้องเรียน 9. รางวัลที่ได้รับ ได้ผ่านการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบและสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกและสร้างภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่สำหรับเด็กปฐมวัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2566